หากทีมโอลิมปิกไทยมีพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเป็นตัวชูโรงพาราลิมปิกไทยก็มีสายสุนีย์ จ๊ะนะยืนหนึ่งมาตลอดเช่นเดียวกันในวัย 50 ปี เธออาจจะกลายเป็นนักดาบที่ร่วงโรยสำหรับคนทั่วไป แต่ทั่วโลกรู้ดีว่าแววคือนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบมือหนึ่งของโลก และครั้งนี้เธอก็ยืนยันคำนั้นด้วยการคว้า 3 เหรียญทองจากการแข่งขันทั้ง 3 ดาบ เริ่มต้นด้วยในประเภทเซเบอร์คลาส B เธอเอาชนะเซียวหลงจากจีน 15-14 ซึ่งเป็นประเภทที่เธอไม่ถนัดที่สุดนะครับ จากนั้นก็เป็นประเภทฟลอยคลาส B ก็เจอกับเซียวหลงอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้แววชนะเด็ดขาดไป 15-11 และปิดท้ายด้วยประเภทเอเป้ครับ เอาชนะคังซูจากจีน 15-7 ทำให้เธอกลายเป็นนักกีฬาหญิงคนแรกในพาราเกมที่ได้ 3 เหรียญทองจากการแข่งขันสมัยเดียวครับในประวัติศาสตร์ของกีฬาฟันดาบของพาราลิมปิกเกมส์นะครับ 16 ครั้งที่ผ่านมานับตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อปี 1960 ที่เม็กซิโก มีเพียงคนเดียวครับที่เก็บได้ 3 เหรียญทองในประเภทบุคคลในการแข่งขันครั้งเดียวครับ แต่ว่าเป็นฝ่ายชายก็คือโรแบร์โต แมสันจากอิตาลีนะครับที่ทำได้เมื่อปี 1968 หรือเมื่อ 56 ปีที่แล้วครับเราเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่าความพยายามของนักกีฬาพาราเกมส์ต้องมีมากกว่านักกีฬาทั่วไป ทุกคนจึงสมควรได้รับความชื่นชมและเชิดชูอย่างที่สุด ไม่ใช่แค่ในฐานะนักกีฬาเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการเป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจให้กับคนปกติได้ลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองด้วยครับ แต่สำหรับแววต้องบอกว่าการต่อสู้ของเธอถือว่าสูงกว่าขั้นสูงสุดครับ เพราะไม่ใช่สู้เพื่อชัยชนะ เนื่องจากเมื่อ 33 ปีก่อนหน้านี้ เธอต้องต่อสู้เพื่อการอยู่ให้ได้กับชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม แววแตกต่างจากเพื่อนนักกีฬาพาราเกมส์คนอื่นๆตรงที่เธอไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่กำเนิด จากที่เป็นคนปกติตอนอายุ 17 ปีก็ไปทำงานโรงงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ขณะที่กำลังซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ต้องประสบอุบัติเหตุรถชนแล้วหนี ตอนที่ทราบจากคุณหมอว่าเธออาจจะเดินไม่ได้อีกตลอดชีวิต แววเกือบจะคิดสั้นไปแล้ว เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นภาระกับทางบ้านถ้าเทียบกับการแข่งขันเพื่อ 3 เหรียญทองในปารีสเกมครั้งนี้ การต่อสู้กับความพยายามที่จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อ ถือว่าเทียบกันไม่ได้ครับ แต่จุดเปลี่ยนของคนเราบางทีก็เป็นเพียงแค่แวบเดียว เมื่อเธอพลันได้คิดและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แววเริ่มมีชีวิตใหม่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ ที่นั่นเธอได้เห็นคนอื่นที่หนักหนากว่า แต่ก็มีความสุขกับชีวิตได้ เมื่อมุมมองเปลี่ยนชีวิตของเธอก็เปลี่ยนจากการเริ่มเล่นวีลแชร์บาสเกตบอล เธอก็เปลี่ยนมาเป็นฟันดาบ จนกระทั่งกลายมาเป็นนักดาบมือหนึ่งของโลกในตอนนี้ แต่แววไม่ใช่อยู่ๆก็มาเก่งขึ้นเองได้ เราก็ได้เห็นมาแล้วนะครับว่ายังมีบุคคลสำคัญที่ทั้งผลักทั้งดันและทั้งลาก ให้แววกลับมาใช้ศักยภาพของตัวเองให้สุดกว่าที่เป็นอยู่ก็คือโค้ชปุ้ย นันทาจันทสุวรรณศิลป์อดีตนักฟันดาบทีมชาติที่คอยให้กำลังใจและส่งเสียงกระตุ้นอันทรงพลังเหมือนกับการชาร์จแบตให้กับแววในรอบชิงชนะเลิศนะครับประเภทเซเบอร์ที่แววไม่ถนัดและเกือบจะถอดใจไปแล้วแต่โค้ชปุ้ยก็ยังดึงให้แววกลับมาแล้วก็วัดกันในดาบสุดท้ายจนทำให้ได้เหรียญทองแรกในพาราเกมที่ปารีส 20 ปีแล้วที่แววสู้ให้ทุกคนได้เห็นบนเส้นทางนี้และเธอยืนยันว่าจะยังแข่งขันต่อไปซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องเงินทองเพราะการฟันดาบได้กลายเป็นเป้าหมายที่ทำให้ตัวเองได้รู้ถึงคุณค่าของการต่อสู้ครับ